สวัสดีครับ วิธีตัดเดือยไก่นะครับผม หาเทียนมานะครับ เทียนไขธรรมดาสีขาวสีเหลืองได้หมดนะครับ เทียนนะครับ ไม่ใช่กาวนะครับ เทียน หาเทียนไขมาแล้วก็ใบเลื่อยตัดเหล็กธรรมดานะครับ แล้วเวลาเราจะตัดนะครับ ก็ให้อีกคนหนึ่งจับจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเราจับเองอะไรเองมันจะยากหน่อย เราเอาใบเลื่อยเนี่ย มาถูกับเทียนนะครับ มาฝนกับเทียนเอาซะว่าตีไปเลยครับ1 2 3 4 ครั้งนะครับผม เทียนมันจะเข้าอยู่ตัวนี้ แล้วเราก็ไปเลื่อยที่เดือยนะครับ เลื่อยที่เดือยไก่1 2 3 4 5 6เอาประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็มาเลื่อยที่เทียนอีก1 2 3 4 5มาเลื่อยที่เดือยไก่อีกทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัดทีเดียวแล้วเลื่อยเลื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับ มันจะเลือดทะลักเลยนะครับ ยังไงก็เลือดนะครับ ถ้าไปเจอแกนนะครับ แต่ถ้าเรา ถูฝนกับเทียนนะครับ แล้วก็ไปเลื่อย1 2 3 4 5 6พอนะครับเลื่อยเลื่อยเทียนนะครับเลื่อยเลื่อย1 2 3 4 5 6ทำแบบนี้เรื่อยๆจนเดือยขาดนะครับ ต่อให้ตัดถึงโคนถึงอะไรยังไงก็จะไม่มีเลือดนะครับ จะไม่มีเลือดนะครับ เลือดจะซิบซิบนิดเดียวนะครับ แล้วไก่ก็จะไม่ยกขาไม่เจ็บไม่อะไรนะครับ ผม เทียนไขนะครับ สีขาวก็ได้ สีเหลืองก็ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าถูทีเดียวแล้วสับจนขาดหมดนะครับอันนั้นเลือดทะลักนะครับ ผมใจเย็นๆนะครับค่อยๆตัดนะครับเลื่อยเลื่อยให้ เทียนนะครับ มันอุดตามรูเดือยนะครับ แล้วก็เลื่อย1 2 3 4 5 6พอ เอาแค่นี้พอนะครับเลื่อยเลื่อยอีกนะครับ1 2 3 4 5 6ประมาณ 4-5 รอบก็ขาดแล้วครับผมนะครับเอาแบบนี้ครับง่ายที่สุดนะครับ ถ้ามีคนจับ เดือยจับขาไก่ให้เราสองข้างเนี่ย แล้วเราเป็นคนเลื่อยครับ ถูถูถูเลื่อยถูถูเลื่อยอย่างเงี้ยมันจะง่ายครับ รับรองไม่เจ็บขาไม่ยกขาไม่เลือดนะครับ ผม แต่ถ้าเรา เผลอทีเดียวแล้วเราลากยาวเกินไปนะครับ เทียนหมดนะครับ เลือดนะครับผม